แดดแล้วเนาะฝนตคนอะลมพวยพงเยล่าชบุ้งกันเนาะเอาไปป่นจองตรงบนเขา้งหกเป็นนเลยทุกคน โอ้ยสลัดจะลงหนาลงน้ิ้วเขาใส่กระป๋อด้ยด้วยกระทันกงนเป็นนุ้ดี่ดำ